สวัสดีค่ะ มะปรางค่ะ คนธรส ชาญเชี่ยวค่ะ เป็นเจ้าของร้านสเต็กบ้านลุงดำ เปลี่ยนมาเป็นครัวลุงดำค่ะ แล้วก็คาเฟ่ร้านกาแฟมองเฮียคาเฟ่ค่ะ แล้วก็ลาน นั่งดื่ม หวานวันวานลานชิลๆของเราที่หมู่บ้านถนนกะเพราอำเภอแกลงจังหวัดระยองนี้ค่ะ ค่ะ ครัวบ้านลุงดำได้ มีการต่อเติมเพิ่มเติมมาเป็นห้องอาหารด้านในนะคะ แล้วก็ส่วนที่เพิ่มมาอีกก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ มองเฮียคาเฟ่แล้วก็มีลานนั่งดื่มชั้น2ให้สำหรับนั่งดื่มชิลๆสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการบรรยากาศผ่อนคลายค่ะ คือมาที่เดียวแล้วก็จบอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ การบริการของเรานะคะมะปรางมีแนวคิดว่า อยากให้ลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาร้านเราแล้วมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้านหลังที่สองของลูกค้าทุกๆท่านค่ะไม่ว่าระดับไหนค่ะคือมันเป็นการบริการที่มันมาจากใจของเราลึกๆจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาปรางก็ขอฝากร้านครัวบ้านลุงดำมองเฮียคาเฟ่ร้านนั่งดื่มหวานวันวานนั่งชิลๆแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ